สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับ เมื่อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาอยู่ทางขอนแก่นครับ นี่ก็คือสุดยอดฟาร์มควายงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ถือว่าส่งต่อพันธุกรรมดีๆไปหลายตัวหลายตัวครับแต่เป็นตัวเด่นตัวดีตัวดัง ก็ออกจากนี่ครับหลายตัว ตอนนี้เขาอยู่ที่เพียมชัยฟาร์มครับเมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจากเสี่ยโซ่เพียมชัยฟาร์มคือเขาครับผมเสี่ยโซ่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่เปียมชัยฟาร์มครับ ควายงามอุบลรัตน์ครับ จังหวัดขอนแก่น
บนอย่างครับ
ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
089-862-0309 ครับ
ครับผมเบอร์นี้ครับติดต่อผู้ใดอยากได้ควายงามหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องควายงามก็ โทรมาปรึกษาได้ครับผม ในฟาร์มของเขานี่ทั้งเบิดนี่มีควายทั้งเบิดจากตัว
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ40 กว่าตัวครับ
บัดนี้ เพิ่งนำเข้าครับ เขาเรียกว่าแม่พันธุ์สาวๆเนาะสำหรับสองตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็ เป็นควายสาวครับ เป็นลูกรุ่งเพชรครับ ตัวนั้นก็เป็นลูกรุ่งเพชรคือกันครับ
ลุงเพชรทั้ง
ครับ ลูกรุ่งเพชรทั้งสองครับ
ตัวเสี่ยโซ่จับนี่ซื้อมาจากไหนครับ
ตัวนี้ซื้อเพชรรุ่งครับ
เพชรรุ่ง
ครับ
ลูกพ่อรุ่งเพชร
ครับ
เอาให้ซื้อไปหาพ่อเพิ่นยังไง
ครับ ซื้อกลับกันครับพอครับ
ซื้อกับการกับพ่อเลย คันเอื้อนี่นึกถึงหน้าพ่อเลย
แมนครับ
โอ้แต่ตัวนี้นี่ส่งเขานี่ห่วย
ตัวนี้ทรงเขาหนาตาไปทางพอเลยครับ
ไปออกทางรุ่งเพชรบ้านติกควายไทยเลยครับ
แมนครับ
ตอนนี้น้องเพชรรุ่งนี่อายุเท่าไหร่ครับ
14 เดือนครับ
14 เดือน
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นควายแบบว่าสาวๆเนาะ
ครับ
สาวๆสดๆซิ่งๆออกๆเลยครับ มากับกระดูกโครงสร้างนี่โอ้งานใหญ่เลยพี่น้อง ทางเขานี่ถือว่า
ทางเขามาทันสมัยแห้งครับ
ถ้าสมัยแห้งครับทางเขา
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานไหนครับนี่ได้วัดท่านได้วัดไป
ตัวนี้ร้อย ตอนนี้135ครับ
135
ครับ
ควายพึ่งอายุได้14 เดือนเนาะ
ครับ
สูง135
ครับ
โอ้บอกว่า มาคักอยู่เด้พี่น้อง
ครับ
ทรงเขา หูนี่บักยางใหญ่เลยเนาะเสียโซ่
ครับหูใหญ่ครับ เอิกบักเผากระชับดีครับ
ครับผม โอ้หายห่วงเลยตัวนี้
ครับ ข้อดี
ครับผม แต่เชื่อว่าสายตาเจโซ่นี่พี่น้อง ให้การยอมรับเหรอครับเพราะว่า
ครับ
ควายยักษ์ควายใหญ่ออกจากนี่หลายดีครับผม
ตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกครับตัวเนี้ย
เนาะเซโซ่เนาะ
ครับ
คือในอนาคตนี่เป็นแม่บอกที่ดีได้
ครับ เกรด A บวกเลยครับ
ถือว่าเอบวกเลยเนาะ
แมนครับ ความยาวเลือกดีครับ
ครับผม เซโซ่มักตรงไหนที่สุดครับสำหรับ
ตัวนี้ <coughs> มันจีจุดเด่นมันก็คือข้อมันสีหนา ข้อหนาแล้วก็เอิกมะพร้าวนี่กระชับ
ครับผม
ครับ กระโหลกกว้างเขาเปิดดีครับ
ครับ
แล้วก็ครับผิว
ไปเลือกใส่พ่อพันธุ์สมัยใหม่เนาะ
แม่นครับ
ซึ่งพ่อพันธุ์ก็ผ่านการพัฒนามาหลายเจนครับ
ครับ
ผ่านยุคใหม่คันใส่กับตัวนี้ก็ ผมว่าโอ้ได้รุ่นเลยครับ
ตัวนี้เขาเลือกพ่อพันธุ์ ที่เป็นควายยักษ์ก็ตอบโจทย์ได้เป็นยักษ์เลยครับ
อืม
เขาเรียกเป็นแบบพ่อพันธุ์ก็ตอบไอ้ควายงามนี่ก็ได้เป็นควายงามได้เลยครับ
ครับผม
พอมันก้ำกึ่งไว้แล้วนะครับ
อืม เลือกใส่ไงก็
ครับ
เลือกใส่งามก็งามแล้วเนาะ คือปกติแล้วอยู่นี่นี่ ก็เลี้ยงบ่ขายบ่ตายก็ตกทางแล้ววะ
แมนครับ
<laughs> ก็แบ่งพี่น้องเฮาครับคันมักคือต้องชะตากัน
แดงครับ ครับถือใจกันใสเอามองหันครับ
ครับผม แต่คันว่างามๆนี่คันว่าที่ อันเปิดราคาไว้นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้บ่หลายครับเปิดไว้39ครับ
39เนาะ
ครับ
เนี่ย
เอารุ่นนี้ไป ก็คือบ่เฮา คือมันพัฒนามาไว้ให้แล้วนะครับ
ครับ
เอารุ่นนี้ไปก็คือ confirm ได้เลย
อืม เพราะว่าเพิ่นเป็นควายเจนใหม่ที่
แม่นครับที่พัฒนาผ่านการพัฒนามาแล้วครับแม่เพิ่นก็150กว่าครับ
มียักษ์พอ
ครับแล้วก็กระโหลกกว้างงอนสวย
ตัวนี้นี่ทั้งหน้านี่โดดเด่นนี่เนาะ
โดดเด่นครับตัวนี้ครับตัวนี้เด่นที่จุดเด่นเด่นที่หน้าตาครับ
ดีเลย ครับผม
แล้วก็ลำโตมันก็ถือว่า 80-90% ครับ
อืม เดี๋ยวรอน้ำเลี้ยงใช้ฟาร์มอีก
ครับ ล้อน้ำเลี้ยงครับ
จากหน่อยนึงนี่ง่ายไป
เป็นควายผิวพรรณดีขนดีขนที่ขนเหี่ยนดีนะครับ
อืม
เป็นควายเลี้ยงง่าย เนื้อหนัง
อย่างอัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนเลย
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนครับ
ครบเครื่องครับตัวนี้ครบเครื่องเลย
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับ390,000 บาทครับโทรมาสอบถามได้เลยครับคัน ว่าแต่อยากได้เพิ่นอีหลี
ตัวนี้แม่เพิ่นเป็นลูกปานสุรินทร์ครับ
โอ้แม่เป็นลูกปาสุรินทร์
ตัวนี้แม่นครับ
แม่เป็นลูกของปาสุรินทร์
ครับ
พ่อรุ่งเพชร
ครับ ตัวนี้ตา คุ้ยเชื่องตา นกเป็ดน้ำครับ
ตาลูกเพชรน้ำบ่
ครับ
เชื่องอีหลีเนาะ
เชื่องครับ
อยู่กิ่งนิ่งคือต่อไม่เหรอ
ครับ
แต่แม่นผู้เฒ่าเลี้ยงก็เลี้ยงได้นี่อยู่นี่
ผู้เฒ่ามันเป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงครับตัวนี้
อ๋อ เป็นกล้วยผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่แล้ว
ครับ
หูแห้ง
หูแห้งตัวเนี้ย
เชื่องแห้ง ครับมื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องเขาเบิ่งสองตัวเนาะ
ครับ
ป่านนี้อีกตัวนึงนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ตัวนี้เป็นควายงามครับสายประกวดเลยครับตัวนี้
เลยครับผม ตัวนี้ซื้อว่าจังไหนครับผม
ตัวนี้ซื้อเพชรมานี่ครับ
น้องเพชรมณี
ครับ
อู้น่ะพี่น้องซื้อก็เป็นตะฟ้อนไส้ขนาด
ครับตัวนี้ออกเป็นงามครับเป็นสายประกวดครับตัวนี้หน้าทางดังคม
ครับผม
ตาแป๋วครับ
ยืนงามเองครับ
ยืนงามครับข้อเชือดโยกดีครับหัวเบาดี สีสันดีครับ
กันว่าค่อยหัวเบามันเบิ่งของมันสง่าเนี่ย
ครับ
วันนี้นี่เพื่อนเป็นสายใดครับนี่
ตัวนี้ก็เป็นลูกลุงเพชรเลื่อนครับ
ลูกรุ่งเพชร
ครับ
แม่เพื่อนนี่เป็นสายใดกว่าครับ
สายป่านเงื่อนครับ
แม่ก็สายปานสุรินทร์
ครับ
ก็คือมีเอกสาร
ครับผม
การเกิด
ครับ
ครบทุกอย่าง นี่หลักฐานการผสมของหมอผสมเทียม
ครับตัวนี้งามตัวนี้สีดอกเล่างามครับ อัตลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทย
ครับ ครับครบครับ
ทุกประการ หายห่วงเลยตัวนี้
ครับ
จูงเข้าสนามนี่ผมมีอายมั่วเนาะ ตรงนี้
ตอนนี้คือล่อแค่ความสมบูรณ์ครับตัวนี้
ผมล่อน้ำเลี้ยงล่อความสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่า หนาโค้งนี่ดีเลยตัวนี้
ตัวนี้หนาคมแข้งขาไงครับ
ครับผม
ครับ
เล็บแล้วก็ข้อขานี่
คอขาไงครับนี่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับนี่
คือประกวดก็ได้ระบาด
ครับ
คันเบิดจากเวทีประกวดเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแน่นอน
เป็นแม่พันธุ์แบบ เกรด A บวกชั้นเยี่ยมเลยล่ะครับ
ชั้นเยี่ยม
ครับ
พรีเมียมคือกันแล้วเนาะ
ครับ เขาดิอวยใส่งักก็ได้อวยใส่งามก็ได้ครับ
ครับผม
ตัวนี้ ถ้ามองในความงามก็คือมันครบเครื่องครับ
ครับผม
ครับถ้าเขาปั่นเขาล่อความสมบูรณ์หน่อยก็คือเดินสนามได้ครับ ตัวนี้เดินสนามได้ตัวนี้เป็นควายงามครับ
ครับผม
เป็นควายงามแต่ว่ากระดูกของเพิ่นกะ บ่ถือว่าน้อยก็บ่ถือว่ากับใบไงครับแต่ว่ากะ เกียรติระดับเพื่อนครับ
ครับ สมมติสมส่วนเพิ่นเหรอเนาะ
แม่นครับ
สมมติสมส่วน
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งกะสู่เพิ่นบ่ได้คือกันล่ะครับ
ครับผมนี่ครับ ยืนยันจากเสี่ยโซ่ใช้ฟาร์ม
ครับ แต่ว่าทุกนี้มันสิเด่นมันเด่นถือหม่องนะครับ มันเด่นคือจุดเด่นของมันคือหน้าตาลำคอ สีผิวลำตัวเงา
ครับ
คือมันเด่นตรงที่จุดเด่นนะครับ
โอ้ คือจุดที่มันควันสีเด่นนี่คือเห็นมากเลย
แมนครับ
ชัดเลย เบิ่งไล่คาง
ตัวนี้เงาแข้งขา ช่วงขาหลังขาหลังเพิ่นช่วงนี้เพิ่นสิทรงดีครับนี่
ครับผม
คือส่งขาเพิ่นสิเลิก ตัวเนี้ยครับมันทรงดี ครับท้ายกับท้ายตัวนี้ก็กว้างแล้วก็ท้ายก็เสมอกับหลังมาเลยครับท้ายบ่ได้หักได้ดอม ท้ายใกล้ดีเสมอดีครับ
คือถ้าใส่น้ำเลี้ยงเข้าไปนี่ก็เป็นบักนาวตัด
ครับ ครับแล้วก็โค่นหางกับการเข่าหางกับจับตำแหน่งพอดีนะคือเขากันเขามองมาด้านข้างมันก็สิบ่มีบักไม่ ส่วนหลุบส่วน โค้งลงนะครับ
ลงมากเลย
แม่นครับ แล้วช่วงหลังเพิ่นนี่ก็ตรงดีครับนี่
ครับผม เพศเมียทั้งสองตัวพี่น้องเลย
ครับ ตัวนี้กระดูกกระเดี่ยวใหญ่พอสมควรครับตัวเนี้ย
ครับผม
ใหญ่เติบครับ
ผมว่าไงครับ
ครับตัวนี้ใหญ่เติบครับ
คันว่าเบื้องขาหลังนี่ห่วย
ครับ
ตัวผู้อายแล้วคันเดียวกันนะ
ครับ
ขาข้างหลังอ่ะ ยางไงนี่ดอก แต่ความที่ว่าเป็นฟาร์มใหญ่พี่น้องเขาก็ อาจสิยังบ่กล้าเข้ามาเบิ่ง
ครับ อยู่นี่มีถูกราคาครับ ราคาหมื่น 30,000 40,000 20,000ก็มีหมื่นกว่าบาทก็มีครับ
ครับผม มีทุกราคา
มีถูกราคาครับราคาล้านก็มีครับหลายหลายล้านก็มีครับ
ไล่ตั้งแต่หลักหมื่น
ครับ
จนฮอดหลายหลายล้าน
ครับ
พี่น้องมาเบิ่งโลดครับ มีทุกเกียรติ เพิ่นก็อัธยาศัยดีเด้พี่น้องนี่ ออกมาโลดครับที่ได้ความรู้พร้อมได้ควายไปเลี้ยงพร้อมนะครับ
ย่างบ่ได้ก็ได้เสียงหัวรอละครับเขามาโลด
แม่นครับได้หัวเราะจนเจ็บท้องพุ่นละ
<laughs> ถ้าผู้ใดที่เลี้ยงอยู่นะครับอย่าไปท้อครับเฮากับพัฒนาไปเรื่อยๆครับอย่าไปท้ออย่าไปหวังว่า เฮาสิไปประกวดสิไป จะไปตั้งเป้าไว้หลายครับ
ครับ
แค่เฮาเฮ็ดให้เฮามีความสุขแต่ละมื้อละมื้อครับ เฮาอยู่กับควายให้อยู่จังไดเฮาสิมีความสุข
ครับ
อยู่จังไดเฮาสิบ่ทุกข์บ่โศก
ครับ
เฮาก็ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ควายน่ะมันสื่อสัตว์มันจริงใจ กับเจ้าของอยู่แล้วครับ ส่วนว่าเฮากุ้มใจเฮาหยังเฮา อาจสิสื่อสารกันบ่ได้ทางคำเว้าแต่ว่าความรู้สึกครับ เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็มีความสุขเพลิดเพลินไปคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเฮา คิดว่าเป็น หมู่เป็นพวกเป็น บางครั้งหมู่ก็เอาควายเอางัวเนี่ยครับเป็นหมู่เฮาก็อยู่ได้ครับ
มันบำบัด
มันครับแม่นครับ
เหตุงานนี้เมื่อยเครียดๆมากเลยเนาะ
แม่นครับ
ได้มาเลี้ยงมาบายอยู่แล้ว
เฮาเฮ็ดงานมา เบิดมือเบิดวัน เมียล่า พอมาเห็นงัวเห็นควายเห็นนี่เฮาก็เข้ามาปรากฏว่ามันผ่อนคลายจิตใจผ่อนคลาย สมองเฮาไปหลาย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 เติบครับ
ครับผม เลี้ยงให้มันมีความสุขสะกอน
แม่นครับเฮาเลี้ยงให้มีความสุขเกิดความสุข แล้วเฮาก็สิมี ความมานะมันจะเกิดขึ้นเองครับ
ครับ
เฮาคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวส่วนหนึ่งของชีวิตเฮาไปเลยครับ
วันข้างหน้าเพิ่นก็สิเลี้ยง
แม่นครับเพิ่นสิตอบแทนเฮาเองครับ
ครับ
ถ้าเฮาคิดแต่ว่ามันเป็นสินค้าเฮ็ดจังไดกูสิได้ขายออกเฮ็ดจังไดกูสิได้ส่งออก กูต้องสิหาอีหยังมาให้มันกินแบบ ให้มันเร่งอาหารเร่งสารเร่งหยังให้มันเนี่ย มันเป็นการบีบ
ทุกเบิดปี
แม่นครับเป็นการบีบเจ้าของเป็นการทรมานจิตใจทั้งเที่ยกับกูเฮ็ดไปแล้วควายกูคือบ่อ้วนวะ กูเฮ็ดไปแล้วควายกูคือบ่ได้ขายคือหมู
ครับผม
มันจะเป็นการ เป็นเพิ่มความทุกข์ให้เจ้าของครับ จังของผมก็อยู่แบบ คืองัวคือควายครับติดดินอยู่คือกันครับ
อืม
บางครั้งโตของผมเองเนี่ยผมยังคิดว่าผมเนี่ยบ่มีค่าทอ ควายเลยครับ
นี่ครับ
แต่ว่าเขาก็อยู่แบบ ให้มันอยู่ได้ให้มันเป็น คือหมูคือ คนในครอบครัวเขาเลยครับ
ครับผม สูงแต่ติดดินครับนี่ครับเสี่ยโซ่มือแรกเป็นจังได
ครับ
ซุมือนี่ก็ยังคือเก่า
แม่นครับ
บ่เปลี่ยนแปลงครับ สุดท้ายนี่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาอีกจักหน่อยนะครับ
089-862-0309 ครับ
ครับผมเบอร์นี้แหละครับโทรมาได้ตลอดแต่อย่าโทรมายามมื้อคืนหลายเด้อให้เพิ่นได้พักผ่อนจักหน่อย
ครับ กำลังสิกอดเงี้ยอยู่ทั่วมาเลี้ยวเด้
เอาละครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับเสี่ยโซ่เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติต้อนรับบอย ทีซีส่องโลกครับพามาเบิงสุดยอดพันธุกรรมมาเบิงของดีๆงามๆครับเปิดแบงพันธุกรรมดีๆให้พี่น้องเฮาครับผมมื้อนี้เฮาทั้งหมดก็ต้องขอตัวลาพี่น้องเฮาไปเพียงส่ำนี้ครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ